ทุกคนตอนนี้ MONEY MHEE เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเริ่มต้น สามสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คำเตือนนะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้เองนะครับไม่ได้มีเจตนาในการชักชวนการลงทุนทั้งสิ้นเลยทุกคนนะครับ ผู้ลงทุนทุกคนนะครับควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนในทุกๆ ครั้งนะครับทุกคนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับวันนี้นะครับเราก็พาทุกท่านนะครับกลับมาอยู่ในเรื่องของการเก็บหุ้นอเมริการายเดือนกันแล้วทุกคนนะครับเป็น อี พี ที่ หก แล้วนะทุกคนนะฮะก็เป็นช่วงเดือนของมิถุนายนนะครับหรือเดือน หก ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ทุกคนนะครับในแผนของการ DCA นะหรือว่าเก็บเท่ากันทุกเดือนเลยเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะครับก็ผมก็จะเก็บกลุ่มหุ้นอเมริกาใน สาม ตัวนี้อยู่นะครับก็คือจะมีตัวของ JEPQ นะ ขออภัยคือผมแบบเห็นมีบางคนบอกว่าผมชอบพูดผิดกับตัวหุ้นตัวนี้มากเลยนะก็คือขออภัยแล้วกันแต่เกิดว่าผมพูดตัวของตัว J เนี่ยให้รู้ว่าเป็นตัวของ เจ พี Morgan นี่แหละโอเคนะทุกคนนะก็จะพยายามไม่พูดผิดนะครับแล้วก็ต่อเป็นตัวของน้อง VOO นะครับหรือตัว Vanguard เนาะแล้วก็จะมีตัวของ Berkshire Hathaway B นะหรือหุ้นของปู่นะทุกคนก็ผมยังไม่ได้เปลี่ยนกลุ่มหุ้นนะครับยังเป็นตัวเดิมเลยก็เดี๋ยวมาดูแผนแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะ ตัวแผนของผมนะครับก็ยังจะเหมือนเดิมในทุกๆเดือนอยู่ก็คือผมจะเฉลี่ยเท่าๆกันเลยนะประมาณห้าร้อยบาทต่อตัวหุ้นเนาะหรือว่าตัวของ etf นะทุกคนนะก็อย่างตัวนี้เองครับโดยส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มของ etf กับแบบกึ่งๆแบบ holding company เนอะนะฮะเริ่มจากตัวของ JEPQ แล้วกันทุกคนตัว เจ พี Morgan เนี่ยก็จะถือหุ้นกลุ่มประมาณนี้แล้วกันเป็น top ไฟว์ของเขานะก็จะมีตัวของ Nvidia นะครับตัวของ Apple นะทุกคน Microsoft Amazon แล้วก็ตัวของ Broadcom นะหรือเป็นตัวของบริษัทที่ พัฒนาซอฟต์แวร์นั่นแหละก็คือเป็นเกี่ยวกับแบบ เทคโนโลยีซะส่วนใหญ่แล้วกันทุกคนนะต่อมาตัวของน้อง VOO หรือ Vanguard นะครับ Vanguard เองก็ตัว top tier เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Nvidia เหมือนกันทุกคนนะครับตัวของ Apple นะครับ Microsoft Amazon แล้วก็ Meta นะหรือตัวของ Facebook นี่แหละนะทุกคนนะแล้วก็สุดท้ายนะครับตัวของ Berkshire หรือตัวของปู่ทุกคนนะครับอันนี้จะมีหุ้นที่แบบ แตกต่างนิดนึงทุกคนนะว่าจะไปถือพวกเนี่ยเป็นพวกของ Apple นะครับตัวของ American Express นะ Chevron Bank of America ก็กลุ่มหุ้นอาจจะมีการต่างกันบ้างนะเพราะตัวของปู่เองเนี่ยเขาไม่ได้ถือหุ้น tech เท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดตัวของ JEPQ ตัวนี้หรือตัวน้อง VOO เนี่ยจะเน้นไปทางหุ้นแบบ top tier ของ tech ละกันทุกคนนะฮะ มาดูกราฟดีกว่าทุกคนนะครับบอกก่อนเลยว่าตัวของน้อง VOO หรือตัว etf Vanguard ตัวเนี้ยค่อนข้าง ขึ้นตลอดนะเขาเรียกว่าดูจากดูจากกราฟนี่ละกันตัวของ indicator ของ ซี ดี ซี Action Time Zone ทุกคนคือมันเป็นแบบ มันเป็นโซนเขียวยาวมากแล้วก็ยังแบบไม่ได้ลงมาปิดแดงเลยนะคือยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวเลยก็คือเป็นยังยังเป็นแบบ การซื้ออยู่เรียกว่าเป็นแบบ buy อย่างต่อเนื่องทุกคนนะครับก็เชื่อว่าถ้าเกิดใครซื้อในช่วงของแบบเดือนห้าช่วงปีเนาะดวงเดือนห้าตั้งแต่ เป็นสัญญาณขาขึ้นเนี่ยน่าจะกำไรแบบอยู่แล้วทุกวันนี้นะไม่มีทางขาดทุนอยู่แล้วทุกคนนะครับก็ผลตอบแทนของเขานะครับในปัจจุบันนี้ก็ รวมกับปันผลด้วยเนอะนะฮะก็หนึ่งเดือนเนี่ยก็ประมาณสัก สี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเดือนอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน year to date นะครับก็ เจ็ดจุดสอง นะครับถ้าเกิดหนึ่งปีย้อนหลังก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามปีอยู่ เจ็ดสิบจุดเก้าสอง ถือว่าเขียวหมดทุกกระดานนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะจังหวัดลงถูกๆก็ผมเชื่อว่า โดยส่วนมากกำไรนะถ้าไม่ได้เข้ามาในช่วงของแบบ โซนเนี้ยเนี่ยโซนของช่วงมีนาคมในช่วงของปีปีนี้เนาะแต่ว่าผมเชื่อว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครเข้าช่วงมีนาก็จริงแต่ว่าน่าจะกำไรแล้วแหละตอนนี้ต่อให้มันขึ้นมาแบบ มันขึ้นแซงช่วงแบบไฮเดิมไปแล้วอะนะครับ ต่อมานะครับตัวของ JEPQ เจ พี Morgan NASDAQ ทุกคนนะครับก็ ถึงแม้ทุกคนมันจะเป็นแบบโซนเขียวขาขึ้นก็จริงนะแต่ว่าตัวของความชันกราฟเนี่ยมันจะไม่เท่าตัวของ Vanguard เนอะนะก็คือเรียกว่าค่อยๆขึ้นแล้วกันพื้นที่แบบ ใต้เส้นมันยังไม่ได้เยอะมากนะครับ ผลตอบแทนของเขานะครับก็ถ้าเกิดหนึ่งเดือนก็ สี่จุดสองแปด นะครับสามเดือนอยู่ที่ สิบห้า year to date ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับหนึ่งปี เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามปีอยู่ สองจุดเจ็ดห้า ก็อาจจะไม่ได้แบบ สวยเหมือนน้องวูนะคือเรียกว่าตัวของวูหรือ Vanguard เนี่ยมันดูดีกว่าใช่ไหมแต่ว่าตัวอย่าลืมว่าตัวของ JEPQ เนี่ยมันเป็นกึ่งกึ่งปันผลรายเดือนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่พิจารณาแล้วกันว่ามันจะมีกระแสเงินสดเข้ามาด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับตัวของ Berkshire Hathaway หุ้นตัวของปู่เองนะครับทุกคนก็คือเรียกว่าตั้งแต่ผมซื้อไปนะฮะก็ลงอย่างต่อเนื่องทุกวันนี้ก็ยังลงอยู่นะครับเรียกว่า <laughs> สัญญาณมันยังเป็นแดงนะทุกคนถ้าเกิดใครเล่นเป็นเทคนิคก็จะรู้ว่ามันยังไม่มีสัญญาณซื้อเลยนะตั้งแต่ช่วงของ ประมาณอ่ากลางเดือนมั้งน่าจะกลางเดือนห้านะครับก็ลง ยาวๆอยู่นะยังไม่เจอสัญญาณในการขึ้นเลยก็ถ้าเกิดใครที่ซื้อเหมือนผมในช่วงนี้ก็น่าจะยังขาดทุนกันอยู่นะครับยังไงก็ถ้าเกิดใครเล่นเทคนิคก็ลองสังเกตดูดีแล้วกันว่าตัวของกราฟมันจะกลับตัวเมื่อไหร่เนอะนะฮะแต่ผมก็คงเก็บไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ ผลตอบแทนแล้วกันอันนี้เห็นชัดเลยทุกคนนะก็คือดูอย่างตัวนี้ <laughs> หนึ่งวีคติดลบนะครับติดลบอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนลบสามนะครับสามเดือนลบเก้าทุกคนหกเดือนบวกอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ year to date อยู่ สามจุดสาม หนึ่งปีย้อนหลังอยู่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับก็ถือว่า ในระยะสั้นเนาะมันน่าจะขาดทุนแหละผมก็ยังขาดทุนอยู่ในตัวนี้นะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากก็เก็บระยะยาวๆไปนะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับผมทำการซื้อไปแล้วแต่ว่าของผมเนี่ยจะซื้อในช่วงของโปรโมชั่นนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครใช้แอปตัว Dime อยู่เนี่ยเขาจะมีช่วงในการซื้อฟรีอยู่นะเป็นแบบ mid month เป็นช่วง mid month แล้วก็เป็น end month มีสองช่วงทุกคนยังไงก็ลองติดตามข่าวสารเขาละกันนะครับก็จะเป็นการซื้อที่ไม่มีค่าคอมนะหรือไม่มีค่าธรรมเนียมในการซื้อเลยทุกคนนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยแล้วกันนะในการที่เราจะซื้อในช่วงเนี้ยนะครับก็ใครที่อยากลงทุนแอป Dime ก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างทุกคนนะครับก็ลองไงก็ลองสามารถกดคลิกหรือว่าพิมพ์ใน ไลน์ แล้วก็พิมพ์ไลน์ผมไปก็ได้นะเรียกว่าช่วยผมด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็ต่อมาตัวของ JEPQ เจ พี Morgan นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าช่วงเวลาของการฟรีคอมมิชชั่นนะครับจัดไปอีกห้าร้อยบาทสุดท้ายก็เป็นตัวของ Berkshire อีกห้าร้อยก็ เรียบร้อยหมดแล้วทุกคนนะครับ rate อัตราแลกเปลี่ยนคือหนึ่ง ยู เอส อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดห้า นะเรียกว่าเงินบาทช่วงนี้ก็ ก็แข็งแล้วกันเนาะค่อนข้างแข็งค่าประมาณหนึ่งทุกคนนะฮะอ่ะ มาดูพอร์ตดีกว่าทุกคนนะครับจากเดือนก่อนที่ผ่านมาก็เรียกว่าขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับโดยภาพรวมก็กำไรเพิ่มขึ้นนิดนึงประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆทุกคนนะครับหลักๆก็จะเป็นน้องวูนะน้องวูจากเดิมเรียกว่ากำไรอยู่สองใช่ไหมเป็นกำไรอยู่ ห้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ บวกอยู่ประมาณห้าดอลลาร์นะครับก็ต่อมาตัวของ JEPQ นะครับกำไรอยู่นิดหน่อยเนาะไม่เยอะ หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่หนึ่งดอลลาร์นิดๆนะครับ สุดท้ายตัวของ Berkshire เรียกว่าขาดทุนเพิ่มขึ้นเนาะลบอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับก็เก็บไปเรื่อยๆทุกคนโดยภาพรวมพอร์ตผมก็ถือว่ายัง พอใจอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อ่ะต่อมานะครับดูของภาพรวมก็คือบางคนก็ถามว่าพอผมเป็นยังไงใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยผมซื้อเน้นเป็น etf เนาะ etf ซะส่วนใหญ่เลยคือเนี่ย etf สองกองก็คืออยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตัวหุ้นแยกอยู่ที่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับแล้วก็อย่างที่ว่าไปผลตอบแทนก็คืออย่าง etf เนี่ยจะค่อนข้างดีเห็นปะ etf บวกอยู่แล้วก็หุ้นจัดติดลบนิดหน่อยนะครับส่วนตัวภาพรวมของตัวพอร์ตนะครับก็ โดยมากเนี่ยจะบวกที่น้องวูนะ ห้าจุดห้าสาม แล้วก็บวกที่ JEPQ Morgan <laughs> พูดยากเหลือเกินนะครับบวกอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็คือภาพประมาณนี้โดยรวมยังบวกอยู่ทุกคนนะครับแล้วก็ตัวของหุ้นผมก็ถือตัวเดียวแหละทุกคนก็คือเป็นเรื่องของ Finance ของ Berkshire Hathaway B ก็ติดลบอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ โอเคครับไม่เยอะมากทุกคนนะฮะอ่ะแล้วก็น่าจะใกล้สุดท้ายแล้วนะครับเรื่องของปันผลทุกคนนะครับอย่างที่รู้กันว่าตัวของ JEPQ เนี่ย เขาปันผลรายเดือนนะเป็นเงินเหมือนกับจ่ายแบบเรียกว่าจ่ายกระแสเงินสดให้เราเป็นเงินเดือนเลยนั่นแหละนะครับก็มีการจ่ายอย่างต่อเนื่องนะนี่คือผมเก็บไว้ให้นะครับตั้งแต่เดือนสองบ้านเนี่ยเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกนะครับก็จ่ายประมาณนี้แหละใกล้เคียงกันนะครับก็ผลตอบแทนโดยรวมปัจจุบันนี้ของผมอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบแปดบาทนะก็คือเทียบจากเงินต้นมาสัก สามเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนนะแค่ แค่เฉพาะเงินปันผลนะนะครับก็ได้ประมาณนี้นะทุกคนนะต่อมาตัวของน้องวูนะครับน้องวูมีการจ่ายมาสองรอบเพราะเขาจ่ายตามไตรมาสเนอะเรียกว่าแบบอาจจะปีนึงจ่ายมาสักสี่รอบทุกคนนะฮะก็ไม่เยอะมากนะครับรวมกันอยู่ที่ประมาณสักสิบเอ็ดบาทอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ในตัวของปันผลอย่างเดียวนะครับ ภาพรวมของปันผลก็อาจจะประมาณนี้ทุกคนเรียกว่ากระแสเงินสดตัวของ JEPQ อ่ะทำให้ดีกว่าตัววูนะแต่ว่าตัวของราคาหุ้นเนี่ยวูทำให้ดีกว่าเห็นปะมันจะมีข้อที่เรียกว่า ชนะกันอยู่บางส่วนนะครับก็ต้องพิจารณาให้ดีแล้วกันทุกคนนะฮะ อ่ะแล้วก็ช่วงสุดท้ายแล้วครับก็คือช่วง คิว แอนด์ เอ เรียกว่าผมก็พยายามจะรวบรวมคำถามที่น่าจะมีคนอยากรู้แล้วกันเนอะแล้วก็อาจจะแบบตอบได้นะก็จะรวบรวมมาตอบให้ในวันนี้นะ เริ่มจากคำถามแรกนะครับถ้า DCA วูกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยต่างกันยังไงครับคือ น้องวูเนี่ยเขาเป็นกอง etf เนาะก็คือ etf เป็นเรียกว่าเป็นการลงทุนแบบหนึ่งอะครับเรียกว่าลงทุนใน หุ้นในหลายตัวแล้วกันเนอะแล้วก็ ทำเหมือนกองทุนแต่ว่ามีหน่วยลงทุนที่แบบอัปเดต real time เนอะไม่ต้องรอแบบ T บวกหนึ่งพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการปิดข้อจำกัดของกองทุนเรียกว่าเป็น etf ที่แบบคล้ายๆหุ้นเลยแล้วก็สามารถซื้อได้หลายตัวนะแล้วก็ซื้อในกลุ่ม เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอันนี้แหละก็คือถามว่าต่างกันไหมผมมองว่า ลงทุนในกลุ่ม แบบเหมือนกันแล้วกันเหมือนกันแต่ว่า วีตัวของวูเนี่ยมีเรียกว่ามีบริษัทแวนการ์ดเนี่ยเขาเป็นคนดูแลแล้วกันผมก็มองว่า etf เนี่ยมันก็ยังมีจุดแข็งมากกว่ากองทุนอยู่ดีนะผมก็เชียร์ etf มากกว่านะครับ คำถามที่สองนะครับหุ้นปู่มีปันผลด้วยเหรอครับไม่มีนะครับไม่มีครับเรียกว่าเป็นหุ้นที่เรียกว่าต่อให้ได้ปันผลมาเขาก็จะเอาเงินที่ได้เนี่ยไปลงทุนต่อเนื่องนะเป็นเรียกว่าการสะสมมูลค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มองเรื่องของกระแสเงินสดเนี่ยหุ้นของ Berkshire หรือปู่เนี่ยน่าจะไม่ค่อยตอบโจทย์นะน่าจะเป็นการรักษามูลค่ามากกว่านะครับอ่ะคำถามต่อมานะครับตัวของ Berkshire เป็นกองทุนใช่ไหมครับ เอ่อไม่ใช่ครับเป็นตัวหุ้นเนาะเป็นตัวหุ้นนะครับแต่ว่าเป็นหุ้นแบบ holding company แล้วกันก็คือเป็นหุ้นที่ เข้าไปซื้อกิจการในหลายตัวแล้วกันเรียกว่าถือหุ้นในหลายตัวเราเหมือนคือเขาทำตัวเหมือนเป็นกองทุนทุกคนแต่ว่าเขาเป็นบริษัทที่มันใหญ่มากๆที่เรียกว่าซื้อหุ้นมาหลายตัวจนแบบทำตัวเองเป็นแบบ holding ได้เลยอะนะครับ ต่อมาซื้อผ่านแอปอะไรนะครับซื้อผ่านตัว Dime นะครับเป็นตัวของหนึ่งในของเกียรตินาคินหรือ เค เค พี นะครับถ้าเกิดใครที่สนใจก็สามารถคลิกตัวลิงก์เนี่ยข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเป็นเรียกว่ารายละเอียดใต้คลิปแล้วกันทุกคนจะมีลิงก์ให้แล้วก็จะมีตัวของโค้ดไว้กรอกรหัสให้ตัวของตัวใน ไลน์ นะครับอ่ะ ต่อมาซื้อหุ้นที่ไหนครับแอปหรือธนาคารซื้อในแอปครับสามารถสั่งซื้อผ่านแอป Dime ได้เลยทุกคนนะครับจากเหมือนข้างบนเนาะนะครับซื้อผ่านแอปได้เลย แล้วก็สุดท้ายคือเหมือนกันทุกคนใกล้เคียงกันเนอะเรียกว่า Berkshire ไม่จ่ายปันผลใช่ไหมครับถูกต้องครับผมนโยบายเขาไม่มีการจ่ายปันผลนะ Berkshire ไม่ว่าจะเป็น A หรือ B นะครับไม่มีการ จ่ายเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการรักษามูลค่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดใครที่ ชอบหุ้นแบบนี้เนาะเรียกว่าเป็นการรักษามูลค่าก็อาจจะมองเป็น Berkshire ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบ ปันผล เป็นกระแสเงินสดเข้ามาให้เราเนี่ยก็อาจจะมองเป็นตัวอื่นอาจจะเป็นตัวของ JEPQ ก็ได้ที่อาจจะเหมาะกว่านะหรือเป็นตัวขึ้นหุ้น <laughs> ขึ้นอะไร หรือเป็นตัวหุ้นที่เขาจ่ายปันผลบ่อยๆแล้วกันทุกคนหรือปันผลที่สูงๆอาจจะแบบ ฮิวใจมากกว่าแล้วกันทุกคนนะฮะ อ่ะคำถามก็คงประมาณนี้เพื่อนๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ข้อมูลทั้งหมดที่ผมทำมารวบรวมมาก็คงประมาณนี้นะครับยังไงก็หวังว่าข้อมูลนี้มันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับให้กับคนที่กำลังหาข้อมูลกลุ่มหุ้นอันนี้อยู่เนาะหรือจะเป็นเรียกว่าสนใจในกลุ่มหุ้นของหุ้นอเมริกาก็แล้วแต่นะครับหรือว่ากำลังจะหาเงินลงทุนแบบ ใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำแล้วกันนะผมเชื่อว่ามันก็คงแบบ เป็นไอเดียได้บ้างเนาะไม่มากก็น้อยนะครับจากเดิมผมก็ไม่เคยลงทุนอเมริกาเหมือนกันนะก็วันนี้ก็รู้สึกว่ามันต้องขยับออกมาจากไทยแหละเรียกว่าไทยก็ยังลงทุนอยู่นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าตลาดไทยมันอาจจะแบบมันแคบเกินไปอ่ะอยากจะไปหาโอกาสใหม่ๆบ้างนะครับก็เป็นที่มาของว่าทำไมต้อง ดี ซี เอ ของอเมริกาทุกเดือนแบบนี้เนาะนะฮะอ่ะ เรียกว่าเรียบร้อยแล้วทุกคนก็หวังว่านะครับมันจะช่วยทุกคนได้แล้วกันนะครับใครที่สนใจลงทุนอยู่ก็หาข้อมูลเยอะๆนะครับยิ่งหุ้นของอเมริกาเองก็หาข้อมูลเยอะๆด้วยนะครับเพราะว่าช่วงเองมันมีข่าวเยอะเนาะถึงเรื่องภาษีอเมริกาด้วยนะครับก็บางคนก็จะบอกว่ามันแพงไปแล้วไม่ทันแล้วหรือเปล่านะทุกคนนะก็อยากให้คิดแบบนี้แล้วกันนะว่าในช่วงที่กลุ่มของ ปู่แล้วกันนะหรือ Berkshire เนี่ยเขาไปซื้อหุ้น Apple นะครับในช่วงนั้นเองเนี่ยก็เป็นช่วงที่เรียกว่าหลายๆคนก็มองว่า หุ้น Apple มันแพงมากไปแล้วอะเอางี้แล้วเนอะมันแพงมากไปแล้วอะแบบซื้อไปก็เหมือนแบบมันมันซื้อของแพงไปแล้วอะจะไปซื้อทำไมเนี่ยมาในช่วงนั้นอะแต่ทุกวันเนี้ย เรียกว่าราคานะวันที่ Berkshire ซื้อนะตอนนั้นอะจนมาถึงวันนี้มันขึ้นไปเยอะกว่านั้นมากๆเลยนะผมบอกให้ ทำให้เรียกว่า Berkshire เนี่ยเติบโตมากจาก Apple เลยนะนะครับเรียกว่าผมจำไม่ได้ว่าเขามีข่าวหรือเปล่าที่ว่า เหมือนว่าบัฟเฟตกล่าวขอบคุณทิมคุกอะ <laughs> กล่าวขอบคุณทิมคุกนะครับว่าหุ้น Apple แบบตัวนี้ตัวเดียวนะทำให้ Berkshire เนี่ยกำไรมากกว่า ที่ผ่านมาหลายๆปีสิบเป็นสิบสิบปีอะนึกออกปะก็คือหมายความว่า เราอย่าคิดว่าแบบเราซื้อช้าเพราะมันแพงเนอะยังไงพยายามมอง value แล้วกันหรือเรียกว่ามองโอกาสในอนาคตแล้วกันนะครับว่าเรายังเชื่อไหมว่าบริษัทนี้ยังจะเติบโตไปได้อีกหรือว่ายังเป็นผู้นำในตลาดได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเรายังเชื่อเนี่ยก็ ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับบางทีอาจจะไม่ได้ คือมันแพงณเวลานี้เนอะในอนาคตมันอาจจะมีแพงกว่านี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันต้องศึกษาให้ดีแล้วกันทุกคนนะฮะอ่ะโอเคเรียกว่าบ่นยาวอีกแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับใครที่สนใจลงทุนก็สามารถที่จะคลิกตัวของลิงก์ข้างล่างที่เป็นตัว Dime ได้เลยทุกคนนะฮะแล้วเกิดใครที่แบบ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยลองไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะครับยังไงตัวของข้อมูลของกลุ่มพวกนี้เขาทำไว้เยอะมากนะแล้วก็ผมเชื่อว่าในการลงทุนอเมริกานะตอนนี้เองอ่ะทุกคนเริ่มแบบ หันไปมองมากขึ้นอ่ะผมเชื่อว่าตัวของข้อมูลมันมีเยอะเพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยศึกษาให้ดีนะครับก่อนลงทุนทุกครั้งด้วยทุกคนนะครับแล้วก็ช่วงนี้ระวังแอปปลอมนะนะครับเรียกว่าช่วงนี้เจอข่าวเยอะมากเรื่องของหลอกลงทุนนะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มาชวนลงทุนเราลองเอะใจไว้ก่อนแล้วกันว่าถ้าเกิดผลตอบแทนมันดูแบบมันการันตีได้เนอะแล้วก็แบบดูเขาเหมือนเขาไม่ได้อะไรเลยแล้วเราเขามาให้เราอ่ะเราต้อง ติดลบไปก่อนเลยนะว่ามันเพราะอะไรเนอะตั้งคำถามเยอะๆนะครับช่วงนี้ต้องมีสติเยอะๆหน่อย อ่ะโอเคทุกคนนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับยังไงฝากช่องของ MONEY MHEE ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ตามกันเราด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาผมลงคลิปจะได้ยังไงสุดท้ายมีอะไรก็เหมือนทุกคนคอมเมนต์คุยกันข้างล่างกันเลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนนะ